คุณผู้ชมค่ะในช่วงสกู๊ป Maya on Tour ของเราวันนี้นะคะเราจะพาไปนะคะดูงานนี้ค่ะทางบรอดคาสต์นะคะได้เปิดซีรีส์ Boy Love นะคะที่เขาจะส่งพี่จะตีนะเนยลงจอด้วยแล้วค่ะ โดยทางพี่หน่องค่ะจับมือ เอ ไอ เอส Play นะคะผลิตซีรีส์วายวัยรุ่นจากนิยายขายดีค่ะส่งต้าและก็บอมคู่จิ้นหน้าใหม่รักต่างวัยเด็กกว่าแล้วไงในพี่จะตีนะเนยซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้คิวออกอากาศตอนแรกกันแล้วละค่ะ สำหรับซีรีส์วายน้องใหม่แนวโรแมนติกคอมเมดี้นะคะอย่างพี่จะตีนะเนยโดยผู้จัดมากฝีมืออย่างพี่หน่องอรุโณชาบอสใหญ่แห่งค่ายบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชันนะคะที่จับมือค่ะสตรีมมิ่งเจ้าดังอย่าง เอ ไอ เอส Play ซึ่งงานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเราได้เฟ้นหานักแสดงหน้าใหม่กันอย่างเข้มข้นหลังจากที่ได้เปิดการ casting กันไป จนในที่สุดค่ะก็ได้พระเอกนายเอกเคมีดีต่อใจอย่างต้าอธิวัฒน์และบอมธนวัฒน์ที่จะมาถ่ายทอดตัวละครของเนยวัดพลุและก็พี่ทิวาโดยมีแชมป์วีรชิตค่ะมารับหน้าที่เป็นผู้กำกับถ่ายทอดเรื่องราวจากนิยายขายดีให้กลายเป็นซีรีส์น่ารักเรียกได้ว่างานนี้ไม่ผิดหวังกันแน่นอนค่ะ โดยพี่จะตีนะเนยเป็นซีรีส์รักใสๆเนี่ยของเด็กม สี่ สุดเฟี้ยวที่ชื่อว่าเนยค่ะร่ำลือว่าเป็นนักเลงสุดโหดเจ้าของฉายาเนยวัดพลุที่เกิดมาสะดุดในติวเตอร์หนุ่มนักศึกษาทรงเนิร์ดอย่างทิวาซึ่งทางทีมงานพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทั้งต้าและก็บอมรับบทบาทได้เหมือนเดินออกมาจากนิยายเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ผ่านมานะคะพี่หน่องก็ได้นำทีมน้องๆมาทำพิธีบวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัยกันที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์งานนี้นะคะบอกเลยว่านอกจากนักแสดงนำแล้วก็ยังมีนักแสดงวัยรุ่นมาร่วมพิธีเสริมความเป็นสิริมงคลกันแบบ full team เลยแหละค่ะ ซึ่งนอกจากต้ากับบอมแล้วนะคะจะมีเคมีใหม่ที่ดีต่อใจแล้วเรื่องนี้ก็ยังได้นักแสดงมากฝีมืออย่างเฟรสอริสรามารับบทแม่ของเนยที่เป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งเจ้าดังในตำนานมีนิสัยจู้จี้ขี้บ่นแต่รักลูกมากกว่าใคร ซึ่งเรื่องราวระหว่างคู่แม่ลูกนี้ก็จะสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับซีรีส์พี่จะตีนะเนยนี้นะคะสามารถรับชมได้แล้วนะคะเริ่มตอนแรกวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้เวลา ห้าทุ่มค่ะโดยจะได้รับชมได้ทุกวันศุกร์ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus นะคะและทาง เอ ไอ เอส Play เวลา ห้าทุ่มเช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อค่ะก็เอ่อวันนี้ก็เราก็เปิดตัวนะคะซีรีส์พี่จะตีนะเนยนะคะก็เป็น ซีรีส์วายนะคะเรื่องแรกของบอดแคสต์แล้วก็เป็นเรื่องแรกของน้องทั้งสองคนด้วยนะคะน้องต้าน้องบอมก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่เราเอ่อ plan กันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเราก็เอ่อได้คิวหรือว่า เอ่อคิวที่จะออกอากาศนะคะในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะคะเป็นวันศุกร์นะคะแล้วก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะนอกจากชมทางช่อง สาม แล้วก็ได้ชมทาง เอ ไอ เอส Play ด้วยค่ะค่ะ โอ้โฮต้องบอกว่าประทับใจมากค่ะคือคือน้องอะถึงแม้จะเป็นเรื่องแรกนะคะแต่ว่าเอ่อด้วย character ในเรื่องเนี่ยเอ่อพี่จะตีนะเนยน่ะค่ะน้องต้าน้องบอมก็จะเป็นเอ่อเป็นทิกับเป็นเนยเพราะฉะนั้นเนี่ยเนยนี่ก็แบบว่าตรง character เมื่อกี้สัมภาษณ์กันไปก็สนุกมากน้องบอมนี่ก็คือตรง character แล้วคู่นี้คือแบบเคมีดีมากๆเลยค่ะอยากให้ได้ลองชมแล้วก็เอ่อมันเป็นซีรีส์ที่มีเรื่องราวมีเนื้อหาแล้วก็มีเรื่องของครอบครัวแต่ว่าความกุ๊กกิ๊กน่ารักและความฟินของคู่นี้ต้องบอกว่าแบบเดี๋ยวถ้าได้ชมจากตัวอย่างและมิวสิกวิดีโอนะต้องบอกว่าทุกคนต้องดูไปยิ้มไปเลยค่ะค่ะคิดว่าในในนาทีนี้แตกต่างเนาะ
แตกต่างครับแตกต่าง
แตกต่างนะคะเพราะว่าเราไม่ได้คือมันนอกจากว่าแฟนซีรีส์วายเนี่ยจะได้ชื่นชอบกันแล้วเนี่ยคิดว่าเป็นเอ่อมีความมีความเป็น mass ด้วยคิดว่าดูได้ทุกกลุ่มเลยนะคะแล้วก็ความน่ารักความฟินความอะไรเนี่ยพี่หน่องมองว่าเอ่อเขามีความเป็นธรรมชาติกันทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเคมีที่เอ่อลงตัวมากเลยก็เลยคิดว่ามันเป็นซีรีส์ที่ออกเป็นแนวสดใสน่ารักแล้วก็วัยเอ่อวัยรุ่นนะคะแล้วด้วยความเป็นย้อนยุคนิดๆนะคะเอ่อเพลงแล้วเราก็มีเพลงเพราะๆในเรื่องด้วยนะคะก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่กลมกล่อมแล้วก็ดูไปยิ้มไปตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ
ตอนตอนแรกก็รู้สึกกดดันครับเพราะว่าแบบไม่ไม่เคยเล่นซีรีส์วายอะไรอย่างนี้มาก่อน อันนี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมเลยก็มีความกดดันครับ แต่ก็ได้พี่แชมป์แล้วก็พี่หน่องแบบช่วยละลายพฤติกรรมนี้ให้ครับ ก็ตื่นเต้นครับ
ครับผมสำหรับผมก็จริงๆก็เหมือนต้าเลยเนาะเพราะเหมือนเราไม่ได้อยู่สายซีรีส์มาก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วผลงานเรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมด้วยก็เลย เหมือนทุกอย่างในกองเนี่ยมันใหม่มากสำหรับผมเลยก็ต้องทำการบ้านเยอะพอสมควรแล้วก็เวลาเข้ากองกันเนี่ยเราก็เหมือนต้องมีการฝึกซ้อมกันก่อนเอ่อที่จะเล่นจริงด้วยแต่ว่า พอไปเรื่อยๆมันก็เหมือนพอเราสนิทกันเนาะมันก็
อืมใช่มันก็เล่นได้ flow
ทุกอย่างมันก็ flow ใช่ครับผม
อุ้ยแต่ผมผมผมไม่เก่งครับเพราะว่าพี่หน่องแบบ เป็นกันเองมาก เป็นกันเองมากแบบ แบบ น่ารักมากใช่ผมผมผมไม่ค่อยเก่งครับ
โหพี่หน่องคือแบบคือเขาเป็นแบบนี้เลยคือแบบใจดีแล้วก็แบบเสียงเพราะๆอะไรเงี้ยครับผม <laughs> ผมคิดว่าแบบคือถ้าคนที่เป็นนักแสดงใหม่อะไรเงี้ยแล้วมาเจอพี่หน่องอ่ะผมว่าเขาก็จะรู้สึกว่าแบบอุ๊ยเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็สามารถคุยกันได้ครับผม
อืม ใช่
เพลงใช่ไหมคะโอ้ค่ะก็จริงๆแล้วสืบเนื่องมาจากสายลับลิปกลอสนะคะพี่แมวจีรศักดิ์ร้องเพลงสายร็อกไว้แล้วคราวนี้พี่แชมป์ก็อยากได้เพลงแนวร็อกซึ่งจะเข้ากับเรื่องเราก็คุยกับพี่แมวพี่แมวก็น่ารักมากเลยค่ะอ่าได้มาร้องเพลงแล้วเราก็ต้องบอกว่าเพลงมันสนุกมากนะคะแล้วก็น่าติดตามอยากให้ชมมิวสิกวิดีโอด้วยค่ะค่ะก็ต้องฝากไว้ในอ้อมใจ จริงๆแล้วอยากจะฝากนะคะพี่จะตีนะเนยนะคะซีรีส์วายซึ่งต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนได้ชมนะคะดูดูได้ทั้งครอบครัวดูไปเนี่ยนอกจากความสนุกสนานเอ่อความเคมีที่น่ารักทั้งสองคนแล้วก็ความเป็นครอบครัวอาจจะมีน้ำตาซึมแล้วก็ให้อะไรที่ดีๆกับสังคมด้วยนะคะแล้วก็คือสนุกมากด้วย <chuckles> อยากให้ติดตามชมค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับ ครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับซีรีส์พี่จะตีนะเนยนะคะ ก็จะ on air ให้ได้รับชมเป็นตอนแรกในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ค่ะ เวลา ห้าทุ่มตรงนะคะ โดยจะได้รับชมกันทุกวันศุกร์ค่ะ ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus และก็ทาง เอ เอส Play ค่ะ เวลา ห้าทุ่มครึ่งนั่นเองค่ะ
mayaontour